IMOU Ranger ทู ซี กล้องวงจรปิดภายในที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับกล้องวงจรปิดภายในครับผมของ IMOU รุ่น Ranger ทู ซี นะครับผม มันจะมีรุ่นก่อนหน้าคือรุ่น Ranger นะครับผม ตอนนี้เป็นรุ่น Ranger ทู ซี เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเราดูที่ภาพลักษณ์ของกล่องภายนอกเลย ตัวกล้องนี่ลักษณะก็จะคล้ายๆตัว Ranger เหมือนเดิมนะครับผม ทรงก็คล้ายๆเดิม แต่สเปคด้านในอาจจะพัฒนาขึ้นอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะอธิบายอีกที ด้านนอกก็จะเป็น รูปกล้องนะครับผมอธิบายว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง มีภาษาอยู่ด้านหลัง คำคำอธิบายอยู่ด้านนอก คุณภาพ frame rate อะไรของภาพ Two way talk อะไรพวกนี้อธิบายอยู่ด้านนอกหมดเลย เดี๋ยวผมจะไปแกะกล่องให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตัว IMOU Ranger ทู ซี เอาละครับ ข้างในก็จะมีกล้องนะครับผมห่อมาอย่างดิบดี นี่นะ ตัวกล้อง กระทัดรัดมาก ติดอย่างนี้ก็ได้เนี่ย อยู่ในห้องในบ้าน หรือว่าตั้งบนนี้ก็ได้ บนหิ้งอย่างเงี้ย ไว้ดูลูกๆ ดูคนแก่ อย่างนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวกล้องอยู่ข้างใน คู่มือนะครับผมเป็นภาษาต่างๆนะครับผมเยอะมากอยู่ข้างใน ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่ได้ YouTube ก็มีให้ดู ครับผม ต่อมามีอะไรอีก มีตัวป้องกันกระแทกนะครับผมสองชิ้น คู่มืออีกแล้ว นี่นะครับ ต่อมาข้างในก็จะมีพวกสาย power นะครับผม นี่นะครับผม หัวชาร์จของสาย power นี่แล้วนี่ก็สายมันที่จะเอามาเสียบกับตัวกล้องนะ อยู่ในกล่องอย่างดิบดี อ๋อ แล้วก็มีฐานของเขาที่จะให้เอามาติดกับเพดานหรือฝาผนังกำแพงอย่างนี้ นี่ แล้วก็มีเทมเพลตมาเป็นสติกเกอร์ไว้แปะ สมมุติเราจะแปะบนเพดานเราก็เอาเนี้ยแปะ บนเพดานแล้วก็ไขน็อตเข้าไปตาม สติกเกอร์ฐานของมันเลย มันมีแบบบอกให้อยู่แล้วนะครับผมนี่พอดีเลย กับตัวกล้องแล้วก็ห้อยนะครับผมทั้งหมดในกล่องก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงสเปคของมันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ภาพของมันชัดแค่ไหน อยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว IMOU Ranger ทู ซี กันนะครับ ว่า มันมีสเปคอย่างไรทำอะไรได้บ้างในทุกอย่างของมันคุณภาพของมัน คุณภาพของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมกันฝุ่นครับผมกันน้ำมันจะได้นิดหน่อยเป็นละอองนะครับผมเพราะมันเป็นกล้องภายในคุณต้องเข้าใจหน่อยนะครับผมแล้วก็ การหมุนของมันเนี่ยหมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา ก็คือตีไปเป็น สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปลองในตอนหลังให้ดูผ่านแอปมือถือของ IMOU Live กันนะครับผม ตอนนี้ก็พูดกันต่อ มันสามารถหมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา และหมุนแนวราบนะครับ แนวเนี้ย แนวเนี้ย แนวอย่างเนี้ย สามร้อยห้าสิบห้า องศา ส่วนแนวตั้งลงขึ้นไอ้ทิวอะทิวอะนั่นแหละครับผม จะได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะ แล้วก็การบีบอัดของภาพ H สองหกห้า เนี่ย ก็มีอยู่ในตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับผม เป็น สิ่งที่กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้คือมีกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีระบบตรวจจับบุคคลเป็น เอ ไอ นะครับผม สมมุติถ้ามีคนหรือโจรเดินผ่านเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะกล้องมันจะแพนตามไปเลยว่าคนมันเดินไปตรงไหน ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลย สามารถดูย้อนหลังได้ผ่านแอปได้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็โหมดของมันเนี่ยมีโหมดกลางคืนด้วย ดังนั้นคือ ภาพกลางคืนก็เห็นชัดไม่ต้องห่วงครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูกันว่าตัวกล้องของมันเนี่ยเป็นยังไงเชื่อมต่อกับแอปมือถือยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงที่จะเอา เจ้าตัวกล้อง IMOU Ranger ทู ซี มาเชื่อมต่อผ่านแอปของ IMOU Live กันแล้วนะครับผม ผมใช้ iPhone นะฮะ ดังนั้นเข้าไปที่ App Store ครับผม แล้วก็ search หา IMOU Live ผมพิมพ์ไปแล้ว มันก็จะขึ้นตามท่านที่ท่านผู้ชมเห็น ผมก็กดเปิดไปเลยเพราะผมโหลดมาแล้ว นี่ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ ไอ้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือผมเชื่อมกับกล้องตัวก่อนหน้าไว้แล้วนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ดังนั้นผมจะเชื่อมไปที่ตัวกล้องตัวใหม่ ผมก็จะกดบวกที่มุมขวาของมือถือของตัวแอปเลยนะ นี่ครับผม มันก็จะมีให้เพิ่มด้วยตัวเองหรือสแกนรหัส คิว อาร์ ดังนั้นผมกดสแกนรหัส คิว อาร์ ครับผม แล้วก็มันจะขึ้นแจ้งเตือนมา เราก็กดเข้าใจแล้วนะจ๊ะ นี่ เราก็เอาไอ้ คิว อาร์ code ไอ้ตัวสแกนเนี่ยที่เห็นมาสแกนกับตัวกล้อง นี่ ตัวกล้องมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้เลย นะ เอากล้องมาปึ๊บ มันก็จะขึ้นอย่างที่เห็น นี่ Ranger ทู ซี ครับผม มันจะขึ้นให้เห็นเลยว่า เป็นรุ่นอะไร มี คิว อาร์ code ด้วย เราก็กดถัดไปนะ นี่ครับผมก็จะขึ้นว่า ก่อนดำเนินการต่ออะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นไฟตรงตัวกล้องเราก็ไม่ต้องห่วงเลยครับผม เราก็กดถัดไป นี่เราก็กดเข้าร่วมนะครับผมมันมีให้เชื่อม Wi-Fi อะไรพวกนี้เราก็กดเชื่อม Wi-Fi ที่บ้านมันจะเป็นให้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกแทบทุกกล้องวงจรเลยคือก่อนเชื่อมต่อเนี่ยจะให้เชื่อมกับ Wi-Fi ทางบ้านก่อนนะแล้วหลังจากนั้นพอเราออกไปข้างนอกเราก็ใช้เน็ตของตัวเองได้นะ ผมก็กดเชื่อม Wi-Fi ของทางที่ออฟฟิศเลยนะ นี่นะครับผมอ่านะ นี่นะครับผมผมก็ใส่รหัสแล้วเรียบร้อยนะเราก็จะขึ้นมาตรงที่หน้าที่มันขึ้นว่าให้รออุปกรณ์เชื่อมต่อกับคลาวด์นะครับผม รอไปก่อนนะจ๊ะ ครับผมแล้วมันก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมันก็จะขึ้นว่าเพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม มีให้เลือกนะครับผมว่าประตูหน้าลานโรงรถครัวห้องนั่งเล่นชั้นใต้ดินเรากดเสร็จสิ้นแล้วครับผม นี่เปิดใช้งานเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดใช้งานนี้เราก็มาดูที่ตัวกล้องนะครับผม Ranger ทู ซี ครับนี่ไงขึ้นมาแล้ว นี่เลย นี่เลยครับ โอ้โห ภาพตามที่เห็นเลยนี่หน้าแอปก็จะมี snapshot คือถ่ายภาพนะครับผมไมค์ตรงนี้ก็คือกดแล้วเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวผมจะลองพูดแบบ Two way talk ให้ดู นี่ผมกดแล้ว รอแป๊บนึงฮัลโหลครับฮัลโหลครับ นี่ไงเสียงมันก็จะออกผ่านไมค์สมมุติถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวผมปิด เนี่ยถ้าเราอยู่ข้างนอกแล้วแบบอยากจะพูดกับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็กดผ่านที่ออฟฟิศได้เลยแล้วก็คุยกันได้เลยตามสบายไม่ต้องโทรอะไรอย่างงี้สมมุติเราเห็นลูกเราซนอยู่เงี้ย นะครับผมก็คือข้อดีของมันนะ บันทึกนะครับผมก็คือการบันทึกวิดีโอผ่านหน้าจอของเรา นี่นะแล้วก็สร้างแผนที่ คือการควบคุมกล้องให้หมุนได้นี่ไง ดูนะดูผ่านกล้องนะ นี่ ผมสร้างหมุนได้ อ่า โอ้ยสามร้อยหกสิบจริงๆครับ พระเจ้า อือหือ นี่นะภาพชัดมากสีดีมากเลยครับผม ประมาณนี้ นี่ครับผม นี่ครับหัวหน้าผมเดินเข้ามาครับก็ให้รู้ว่า IMOU เนี่ยหมุนได้สามร้อยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาจริงๆครับผมแล้วก็ แล้วก็หมุนแนวแนวตั้งได้ประมาณเก้าสิบองศานะครับผม สวยงามมากครับผม Ranger ทู ซี นะครับผม การทดสอบกล้องก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับขอบคุณครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับกล้อง IMOU Ranger ทู ซี นะครับผมหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆครับผมแล้วก็แพนลงได้ เก้าสิบ องศา และที่สำคัญมี Two way talk นะครับผม คุณที่แบบใครก็ตามต้องการจะซื้อกล้องไว้ติดในบ้านในงบราคาไม่ถึงพันนะครับผมราคาไม่เกินเลยครับผม นะใครที่อยากซื้อเอาไปติดในบ้าน เพื่อดูคนชราที่บ้านดูลูกดูหลานดูสัตว์ดูแมวดูหนูดูอะไรก็ตาม ที่คุณไม่สบายใจเพื่อเมื่อคุณออกมาข้างนอกหรือว่าทำงานต่างๆเนี้ยคุณแค่ซื้อ IMOU Life Ranger ทู ซี ไปแค่นี้คุณก็จะสบายใจหายห่วง เพราะว่ามันมี Two way talk ด้วยครับผม และก็สามารถดูผ่านแอป IMOU Life ได้ ดังนั้น สบายใจหายห่วงครับ ถ้ามีตัวนี้ภายในบ้านนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับกล้องภายในที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา IMOU Ranger ทู ซี ครับผมสำหรับวันนี้ช่อง Top One ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ